แล้วต่อมาก็คือขั้นตอนในเรื่องของการล้างวัตถุดิบ ตัวนี้จะเป็นพวกเนื้อนะคะ เวลาที่เราล้างเนื้อเนี่ยภาชนะหรือว่าพวกอุปกรณ์ต่างๆ เราจะต้องเตรียมเอาไว้ให้พร้อมและก็เตรียมในส่วนของผู้ที่จะทำการล้างด้วยนะคะ จะต้องทำความสะอาดมืออะไรให้เรียบร้อย เวลาที่เราจะล้างเนื้อค่ะ ในหลักการของฮาลาลเนี่ยเนื้อพวกนี้จะต้องทำการล้างเพื่อให้เลือดมันไหลออกไปนะคะ และไม่ใช้น้ำที่ขังอยู่ การที่น้ำมันขังเราจะถือว่ามันเป็นนายิสนะคะ และเนื้อพยายามตัดให้เป็นชิ้นเล็ก เพื่อให้มั่นใจว่าเลือดนั้นถูกชำระล้างออกไปจนหมดค่ะ หลังจากที่เราล้างเนื้อแล้วนะคะ เราจะนำเนื้อมาพักให้สะเด็ดน้ำหรือใช้ผ้าสะอาดใช้กระดาษสำหรับซับอาหารซับให้แห้งค่ะ สำหรับขั้นตอนการล้างไก่นะคะ ไก่อาจจะเป็นการล้างทั้งตัว ถ้าเกิดว่าเราล้างทั้งตัว ให้เราเปิดน้ำไหลผ่านแล้วล้วงทำความสะอาดบริเวณภายในของตัวไก่นะคะ เพราะว่ามันอาจจะมีพวกเศษเลือดหรือว่าพวกหลอดลมติดอยู่ ตรงนี้จะต้องทำความสะอาดนะคะ หลังจากที่ล้างน้ำให้สะอาดแล้วให้เรานำมาใส่ตะแกรงแล้วซับด้วยกระดาษหรือว่าผ้าให้แห้งค่ะ แต่สิ่งที่เราอยากจะเตือนนะคะ ถ้าเกิดว่าล้างตัวของไก่หรือแบ่งไก่ออกมาเป็นชิ้นๆแล้วจะต้องระวังเวลาที่การล้างแบบน้ำไหลผ่านเนี่ยมันจะมีน้ำที่กระเด็นออกไป ซึ่งตัวนี้จะเรียกว่าการ ปนเปื้อนข้ามนะคะ เพราะว่าในเนื้อไก่เนี่ยจะมีเชื้อที่ก่อโรคตรงนี้จะต้องพึงระวังอีกด้วยค่ะ หลังจากที่เราล้างวัตถุดิบที่เป็นพวกเนื้อสัตว์เสร็จแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเนื้อวัวเนื้อแพะเนื้อแกะหรือว่าเนื้อไก่นะคะ เราจะต้องล้างมือและเช็ดทำความสะอาดบริเวณที่เราทำการเตรียมของเหล่านั้นค่ะ และอย่าลืมทุกครั้งที่เราเตรียมหรือเราปรุงอาหารจะต้องมีการใส่ผ้ากันเปื้อนด้วยค่ะ สรุปสั้นๆง่ายๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าเราจะต้องล้างวัตถุดิบที่เป็นเนื้อสัตว์บก เราจะต้องล้างอาจจะมีการใส่พวก กระชอนหรือมีตะแกรงเปิดให้น้ำไหลผ่านนะคะ ตัวนี้จะถือว่าทำความสะอาดโดยถูกต้องค่ะ อีกสิ่งหนึ่งที่เรามักจะพบหรือเป็นข้อสงสัยอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าเรานำเนื้อสัตว์ที่แช่แข็งแล้วนำมาแช่น้ำตัวนี้จะถือว่าเป็นการชำระล้างหรือเป็นการล้างใช่หรือไม่ อันนี้ไม่ใช่นะคะ จะเรียกว่าการละลาย ถ้าเกิดว่าทำเพียงแค่กระบวนการนี้ถือว่าเป็นการชำระล้างที่ยังไม่สะอาดนะคะแต่ถ้าเกิดว่าใครที่อยากต้องการละลายอาหารแช่แข็งมันจะมีวิธีหลากหลายวิธีอย่างเช่นการใช้ไมโครเวฟ การละลายอาหารกับความร้อนโดยตรง หรือนำมาแช่ในตู้เย็นเป็นต้นนะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นในเรื่องของการล้างวัตถุดิบหรือการเตรียมวัตถุดิบที่เราได้มาจากพืชอันแรกเลย เวลาที่เราประกอบอาหารเราจะพบว่ามันจะมีทั้งที่เป็นหัวเป็นรากเป็นต้นเป็นใบหรือว่าห่อหุ้มกันเอาไว้ใช่ไหมคะซึ่งเราจะต้องรู้จักประเภทของวัตถุดิบพวกนี้ก่อนแยกส่วนที่เป็นหัวหรือเป็นรากออกก่อนอย่างเช่นมีอะไรบ้างอย่างเช่นตัวของแครอท มัน อาจจะเป็นมันฝรั่งมันเทศมันสำปะหลังหรือแม้กระทั่งหัวไชเท้าพวกนี้จะต้องแยกออกจากกันเพราะมันยังคงมีเศษดินที่ติดอยู่แล้วถ้าเรานำไปล้างร่วมกับที่เป็นผักใบมันจะทำให้เกิดการล้างซ้ำๆหลายครั้งแล้วผักพวกนี้อาจจะเกิดรอยช้ำได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราจะต้องล้างพวกผักหรือผลไม้ที่มีลักษณะเป็นผลให้เราเปิดน้ำไหลผ่านแล้วใช้มือของเรานะคะถูที่บริเวณผิวเปลือกนั้นเบาๆค่ะแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ การล้างผักที่เป็นใบมีลักษณะเป็นกอเป็นกลีบเป็นต้นนะคะอย่างเช่นพวกผักสลัดผักกาดหอมพวกนี้จะต้องเป็นไงคะดึงออกมาเป็นกลีบเป็นใบเพราะจะมีพวกเศษดินหรือไนยีสต์ที่ติดอยู่ด้านในดังนั้นพอดึงออกมาเสร็จก็ล้างทีละใบนะคะคลี่ใบออกด้วยนะคะสิ่งที่เราจะเจอค่ะเราเจอหนอนอยู่ข้างในเราอย่าเพิ่งดีใจว่าเฮ้ยนี่มันเป็นผักที่ดีนะเขาไม่ได้ฉีดยาจริงก็ไม่ใช่นะคะดังนั้นถ้าเมื่อไหร่ที่หนอนมันเกิดลงเข้าไปเมื่อกี้เราจำแล้วว่าหนอนพวกนี้มันคือคืออะไรคะมันคือฮาลอมนะคะดังนั้นมันอยู่ที่ขั้นตอนนี้ด้วยค่ะความสำคัญของฮาลาล วัตถุดิบตัวต่อมานะคะก็คือผักที่ใบช้ำน้ำได้ง่ายและมีรากอย่างเช่นมีอะไรบ้างผักชีเราใช้บ่อยเลยนะคะขึ้นช่ายต้นหอมสิ่งเหล่านี้จะต้องตัดรากออกก่อนแยกออกจากกันถึงแม้ว่าเราจะต้องนำรากของมันไปประกอบอาหารอย่างอื่นก็ตามนะคะเพราะว่าพวกนี้ที่รากจะมีเศษดินติดอยู่และร่องหรือว่าที่ก้านของผักชีเล็กๆเนี่ยค่ะเศษดินมันค่อนข้างที่จะทำความสะอาดได้ยากดังนั้นจะต้องแยกส่วนสองส่วนนี้ออกจากกันอย่าลืมนะคะเพราะว่าที่พูดไปทั้งหมดเนี่ยมันอาจจะเป็นในเรื่องของข้อสอบหรือว่าแบบทดสอบเราก็ได้นะคะ ต่อมาค่ะการล้างปลาหรือว่าเตรียมปลานะคะไม่ว่าปลานั้นจะเป็นชนิดไหนทำความสะอาดขอดเกล็ดตัดครีบนะคะแล้วล้างด้วยน้ำน้ำเป็นไงน้ำขังหรือว่าน้ำไหลผ่านเมื่อกี้จำได้ไหมอย่าลืมฮาลาลนี่อย่างเดียวเลยค่ะน้ำจะต้องไหลผ่านถ้าเมื่อไหร่ขังตัวนี้จะเป็นนยิตทันทีนะคะส่วนปลาเนี่ยมันก็มีหลายประเภทแล้วแต่เราละกันว่าเราจะต้องใช้ปลาชนิดไหนในการประกอบอาหารนะคะ สำหรับการล้างปลาเนี่ยเมื่อกี้มันมีทั้งแบบเป็นตัวหรืออาจจะเป็นชิ้นนะคะเวลาที่เราล้างเสร็จเช่นเดียวกันค่ะต้องวางให้สะเด็ดน้ำหรือใช้ผ้าซับใช้กระดาษซับให้เรียบร้อยค่ะ อาหารทะเลต่อมาค่ะ อย่างเช่น พวกหอย หอยที่เรามักจะชอบกัน อย่างเช่นจะมีตัวของหอยนางรม มีอะไรอีกคะ หอยแมงภู่ แล้วก็ตัวของหอยแครง หอยพวกนี้เราสังเกตว่าสิ่งที่สกปรกจะอยู่ที่เปลือกของมัน ดังนั้นใช้แปรงขัด เปิดน้ำไหลผ่านแล้วใช้แปรงขัดทำความสะอาดที่เปลือก หลังจากนั้นถ้าเกิดว่าเป็นหอยแมลงภู่เนี่ยเราอาจจะมีการดึง เราจะเห็นมันจะเป็นก้อนเป็นจุกอยู่ใช่ไหมคะ เราจะต้องดึงส่วนนั้นกำจัดทิ้งไปซะก่อนค่ะ ต่อมาค่ะ ใครที่เป็นสายของปูนะคะ ปูหลายคนบอกว่าเฮ้ยต้องทำความสะอาดด้วยเหรอ มันก็ตัวสะอาดเกลี้ยงเกลาอยู่แล้ว อย่าลืมนะคะ ปูที่เราได้มา มันเป็นปูที่มาจากน้ำทะเล ตัวนั้นจะแบบสะอาด แต่อีกประเภทหนึ่งปูที่อยู่บริเวณป่าชายเลน อย่างเช่นพวกปูดำอะไรอย่างเงี้ย มันจะมีคราบดินเป็นคราบคราบติดอยู่ ปูก่อนที่จะนำไปทำอาหารนะคะ เอากระดองมันมาแล้วทั้งตัวที่มีกระดองอะค่ะ ขัดทำความสะอาดให้เรียบร้อย จากนั้นถึงจะดึงแกะแล้วก็ทำความสะอาดด้านใน อย่าลืมนะคะ เปิดน้ำไหลผ่านค่ะ และต่อมาค่ะ ก็คือกุ้งค่ะ กุ้งเนี่ยความสะอาดของเขาก็ถือว่าดีเยี่ยมอยู่แล้วนะคะ แต่เวลาที่เราจะนำไปทำอาหาร หนึ่ง เราจะใช้มันทั้งตัว หรือว่าจะต้องมีการปอกเปลือกก่อน ตรงนี้ต้องวางแผนสิ่งที่จะต้องเอาออกก็คือขี้กุ้งที่อยู่บริเวณหัวนะคะ บางครั้งเราจะสับสนว่าเฮ้ยอันนี้มันเป็นมันกุ้งหรือเปล่า มันจะเป็นถุงเป็นกระเป๋อเล็กๆสีดำ ตรงนี้เราจะต้องดึงออกนะคะ และเส้นดำที่อยู่บริเวณข้างหลังตัวนี้เขาเรียกว่าเป็นสิ่งที่นายิสนะคะ ต้องเปิดน้ำไหลผ่านล้างออกไปให้หมดค่ะ ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะ กับบทเรียนที่หนึ่งของเรา นี่แค่พื้นฐานนะคะ เป็นสิ่งที่ครูมักจะเน้นย้ำเสมอเลยว่าอยากให้ทุกคนทำความเข้าใจในส่วนนี้นะคะ เพราะเพราะอะไรคะ เวลาที่เราประกอบอาหารฮาลาลนะคะ สิ่งสำคัญมากก็คือเราจะต้องยึดถือตามหลักการของเขา ไม่ว่าจะเป็นคำศัพท์ในเรื่องของฮาลาล ฮารอมนะคะ และเราต้องเข้าใจด้วยว่าบริบทของอาหารแต่ละอย่างนั้นเป็นอย่างไรบ้าง ตลอดจนถึงในเรื่องของหลักการเตรียมนะคะ ว่าจะต้องมีการเตรียมพวกเนื้อสัตว์ที่เป็นสัตว์บก หรือพวกผักอย่างไรบ้าง อาจารย์ก็อยากให้ทุกคนนะคะได้ไปทบทวนในเรื่องของบทเรียนนะคะ เพราะเมื่อกี้ที่พูดไปเนี่ยมีข้อสอบอยู่หลายข้อนะคะ ซึ่งแบบทดสอบเหล่านี้อาจารย์ก็หวังว่าทุกคนเนี่ยจะสามารถทำคะแนนออกมาได้เป็นไงคะ เกินเป้าที่เราคาดเอาไว้นะคะ และสุดท้ายนี้บทเรียนที่หนึ่งอาจารย์ก็จะต้องขอจบไว้เพียงแค่นี้ และเดี๋ยวเราจะมาพบกับบทเรียนถัดไปกับอาจารย์อีกท่านหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ